สวัสดีนี่คือ FASTECH วันนี้เราจะอธิบายคำศัพท์สำคัญๆ เมื่อพูดถึง FASTECH Easy Servo ได้แก่ Position Accuracy Lost Motion และ Overshoot โดยจะมี 3 หัวข้อหลักที่จะอธิบาย ทั้ง 3 หัวข้อได้แก่ Position Accuracy Lost Motion และ Overshoot หากเข้าใจเงื่อนไขเหล่านี้จะเข้าใจได้ว่า Easy Servo มีข้อดีอะไรบ้าง และควรนำไปใช้กับแอปพลิเคชันแบบใด เริ่มต้นจากอะไรคือ Position Accuracy Position Accuracy คือค่าความต่างสูงสุด ระหว่างตำแหน่งที่ผู้ใช้งานสั่งกับตำแหน่งที่มอเตอร์เคลื่อนที่ไปในแต่ละจุด โดยการเคลื่อนที่ของมอเตอร์ตามลำดับในแต่ละช่วงเวลาเมื่อเทียบกับจุดอ้างอิง พูดแบบสั้นๆ ก็คือความแตกต่างสูงสุด ระหว่างตำแหน่งคำสั่งกับค่าตำแหน่งจริง เมื่อมอเตอร์ทำงานในทิศทางเดียวกัน โดยเมื่อเปรียบเทียบทั้งสองค่าในแต่ละตำแหน่งแล้ว ค่าที่สูงที่สุด หลังจากเปรียบเทียบจะแสดงถึง Position Accuracy โดยมีตัวแปรควบคุมที่สำคัญคือต้องไม่มีการเปลี่ยนทิศทาง ตัวอย่างเช่นกราฟต่อไปนี้ แกนแนวนอนหมายถึงจุดวัด และสำหรับแกนแนวตั้งกราฟสีชมพูหมายถึงค่าตำแหน่งคำสั่ง และกราฟสีน้ำเงินหมายถึงค่าตำแหน่งจริง ในที่จุดวัดที่ 11 ค่าตำแหน่งคำสั่งคือ 50 แต่ค่าตำแหน่งจริงจะอยู่ที่ประมาณ 40 ความแม่นยำของตำแหน่งสามารถคำนวณได้ โดยการลบค่าตำแหน่งจริงออกจากค่าตำแหน่งคำสั่ง ความแม่นยำของ Position คือ 50 ลบ 40 นั่นคือ 10 จะอธิบายข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อทิศทางการหมุนของมอเตอร์เปลี่ยนไป ในตอนต่อไปคือ Lost Motion ด้วยการทดสอบต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นว่า Position Accuracy คืออะไร ก่อนอื่นจะอธิบายข้อกำหนดของเงื่อนไขในการทดสอบและการวัดค่า อย่างที่เห็นการทดสอบจะสามารถสังเกตการเคลื่อนไหวของเพลามอเตอร์ด้วยสายตา โดยติดกระจกเข้ากับเพลามอเตอร์และสะท้อนจุดเลเซอร์บนหน้าจอ ระยะห่างระหว่างจิ๊กสาธิตกับกำแพงคือ 8.4 เมตร จากการทดสอบสามารถอธิบายได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบตำแหน่งจริงเมื่อมอเตอร์เคลื่อนไป ในทิศทางเดียวกัน เป็นระยะ 0.36 องศา จากที่เห็นถ้าค่า Position Accuracy ถูกต้องแม่นยำระยะห่างจะคงที่ และไม่มีค่า error เกิดขึ้น แต่ถ้าค่า Position Accuracy มีค่าต่ำระยะห่างระหว่างแต่ละจุดจะไม่คงที่ และจะเห็นได้ว่ามีค่า error เกิดขึ้น Position Accuracy ที่แม่นยำแสดงถึงเมื่อเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง จะมีความแม่นยำที่สูง และไม่มีค่า error เกิดขึ้น ต่อไปจะเป็นความหมายของ Lost Motion Lost Motion สามารถวัดค่าได้ด้วยวิธีการต่อไปนี้ ขั้นแรกมอเตอร์หมุนได้ตามจุดที่กำหนดตามลำดับในทิศตามเข็มจากจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นวัดค่าในแต่ละจุดที่เคลื่อนที่ไป จากนั้นเปลี่ยนทิศทางการหมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามหรือทวนเข็ม และวัดตำแหน่งเทียบกับจุดเริ่มต้นเช่นเดียวกัน ความแตกต่างสูงสุดในแต่ละจุดที่วัดจากจุดที่มอเตอร์เคลื่อนที่ไปจะเรียกว่า Lost Motion โดยตัวแปรควบคุมคือมอเตอร์ต้องเปลี่ยนทิศทางในการหมุน ในการอธิบายแบบง่ายคือความแตกต่างสูงสุดของตำแหน่งที่มอเตอร์เคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแล้วหมุนย้อนกลับไปในทางทิศตรงกันข้าม หรือก็คือ Lost Motion คือค่า error ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนทิศทางการหมุน ตัวอย่างเช่นกราฟต่อไปนี้ แกนแนวนอนหมายถึงจุดวัดและสำหรับแกนแนวตั้งคือตำแหน่งจริง กราฟสีน้ำเงินหมายถึงค่าตำแหน่งเมื่อเคลื่อนที่ตามเข็ม และกราฟสีชมพูหมายถึงค่าตำแหน่งเมื่อเคลื่อนที่ทวนเข็ม ในที่จุดวัดที่ 15 การเคลื่อนที่ตามเข็มตำแหน่งจริงที่ได้คือ 0.1 แต่ตำแหน่งของการเคลื่อนที่ทวนเข็มจะเป็น 11 Lost Motion สามารถคำนวณจาก 2 ค่านี้ ด้วยการลบตำแหน่งของทวนเข็มออกจากตำแหน่งของตามเข็มในที่นี้คือ 0.1 ลบด้วยลบ 11 จะมีค่า Lost Motion เท่ากับ 11.1 โดยจะมีวิดีโอตัวอย่างที่แสดงผลตัวอย่างข้างต้น ความแตกต่างของ Position Accuracy ที่เห็นก่อนหน้านี้ คือมอเตอร์ที่หมุนสลับทิศทางระหว่างตามเข็มกับทวนเข็มหรือ 360 องศา ในกรณีแบบนี้จะเรียกได้เป็น Lost Motion เพราะมีการเปลี่ยนทิศทางเกิดขึ้น ถ้าไม่มี Lost Motion เกิดขึ้นมอเตอร์จะหมุนกลับไปจุดเริ่มต้น โดยไม่มีค่า error เกิดขึ้น แต่ถ้ามี Lost Motion เกิดขึ้นมอเตอร์จะหมุนกลับไปไม่ตรงกับจุดเริ่มทำให้มีค่า error เกิดขึ้น สรุปอย่างสั้นๆ ก็คือ Lost Motion คือค่า error ที่เกิดขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนทิศทอทหารงองูการหมุน หัวข้อสุดท้ายคือความหมายของ Overshoot Overshoot เป็นตัวบ่งชี้ว่ามอเตอร์หมุนเกินตำแหน่งเป้าหมายเพียงใด หลังจากที่ไปถึงตำแหน่งเป้าหมายแล้ว ถ้าดูจากกราฟ แกนแนวนอนหมายถึงเวลาแกนแนวตั้งหมายถึงตำแหน่ง และจุดนี้คือตำแหน่งเป้าหมาย โดยทั่วไปมอเตอร์เมื่อไปถึงตำแหน่งเป้าหมายในครั้งเดียว มอเตอร์ต้องผ่านกระบวนการที่หมุนเกิน หรือต่ำกว่าตำแหน่งเป้าหมายดังแสดงในเส้นสีแดง ในเวลานี้ค่าที่บ่งบอกว่าตำแหน่งเป้าหมายนี้เกินตำแหน่งที่กำหนดจะเรียกว่า Overshoot และ Overshoot จะสัมพันธ์กับ Settling Time ที่เป็นระยะเวลาที่มอเตอร์ใช้ในการเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งตามคำสั่งจาก drive พูดอย่างง่ายๆ ก็คือระยะเวลาทั้งหมดที่มอเตอร์ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งที่ได้จาก drive ในอีกทางหนึ่งยิ่ง Overshoot มีเยอะระยะเวลาที่ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย และ Overshoot จะสัมพันธ์กับ Settling Time ที่เป็นระยะเวลาที่มอเตอร์ใช้ในการเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งตามคำสั่งจาก drive พูดอย่างง่ายๆ ก็คือระยะเวลาทั้งหมดที่มอเตอร์ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งที่ได้จาก drive ในอีกทางหนึ่งยิ่ง Overshoot มีเยอะระยะเวลาที่ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย โดยสามารถแสดงผลทดสอบได้ด้วยการใช้การทดสอบเดียวกับตัวอย่างก่อนหน้านี้ มอเตอร์จะหมุน 90 องศาที่ความเร็ว 2,400 rpm และมีเวลาเร่ง และเวลาลดความเร็วที่ 50 ms มาดูว่าค่า overshoot ที่ต่างกัน ระหว่างมอเตอร์ 2 ตัวที่เคลื่อนที่ในข้อกำหนดเดียวกัน มอเตอร์ทางด้านซ้ายจะหยุดที่ตำแหน่งเป้าหมาย โดยไม่มีการ overshoot แต่ในขณะเดียวกันมอเตอร์ด้านขวาจะกลับมาที่ตำแหน่งที่กำหนดหลังจากที่หมุนเลยตำแหน่งเป้าหมายไปก่อนแสดงให้เห็นว่ามี overshoot ที่เยอะมากๆ จะเห็นได้ว่า overshoot คือค่าระยะที่มอเตอร์หมุนเกินตำแหน่งที่กำหนด